สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 18 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ จีน VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 5 กับ 8 30 31 33 35 38 39 80 81 83 85 89 835 033 582 แล้วก็ 680 จับคู่ก็ 0 3 3 0 5 8 8 5 8 0 0 8 8 3 3 8 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 5 กับ 8 อันนี้เราจับ 5 กับ 8 ให้นะ 50 51 53 56 58 80 81 83 85 86 นะคะ 1 3 6 6 8 2 8 3 5 3 6 8 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 8 3 3 8 เนาะ 6 8 8 6 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อนี่ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 0 3 3 3 3 6 เด้อ 5 8 3 5 8 6 3 6 8 อย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือจะ 360 ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ